ทางเข้าท่าทรายนะครับ วันนี้พามา เอาทรายเหมือนเดิมนะครับ เช่นเคยนะครับ ตอนนี้ที่โกกพระก็เหลือแค่สองท่านะครับ ฝั่งยางเขากับยางตาลนะครับ หมดสัมปทานไปหลายท่าเหมือนกันนะครับ ก็เลยจะได้ทรายเปียกๆทุกเที่ยวเลยเนาะ แต่ก็จำเป็นนะครับ ไม่งั้นเราก็วิ่งไกลนะครับ มันก็จะไม่คุ้มครับ น้ำมันมันก็แพง ทางเข้าจะลึก ประมาณ น่าจะกิโลได้มั้ง สูสีนะครับ จากถนนดำเข้ามา ขับเลาะคันคลองมาเรื่อยๆครับ วิ่งกัน ฝุ่นตลบเหมือนกันครับ ขนาดทรายหยด สอง ข้าง ล้ออะไรก็ยัง เช้ามีรถมาราดน้ำทุกวันครับ เช้า กับบ่ายนะครับ เขาจะราดให้สองเวลานะครับ มีรถสวนเข้าออกตลอดนะครับ ไม่ได้ว่างเหมือนกันครับ คนได้ทรายแล้วก็ออกมา คนยังไม่ได้ก็เข้าไป เวลาทรายหมดสัมปทานทีไรรู้สึกคึกคักทุกทีครับ เหมือนเอารถมารวมกันอยู่ ที่เดียวนะครับ ปกติก็จะกระจายกระจายกันอยู่นะ เราสวนกับรถพ่วงพอดี พี่เขาจอดให้เราไปก่อน แต่แกสอดจอดให้น้ำหยดกันแล้วเนาะ รถสวยได้ด้วย น้ำใจงาม ขอบคุณครับ สองข้างก็มีวิวทิวทัศน์ด้วยครับ ข้างนี้เป็นป่าไผ่นะครับ ถ้าซ้ายบอกว่าใครจะเคาะกระบะให้เคาะตรงนี้เลยนะครับ บางทีใส่ของอะไรมาเนาะ มันจะได้ไม่ปน ตรงนี้ร่มดีนะครับ เขาจอดประจำนะครับ น้ำเลย ไหลตลอดเลยครับนะ รู้สึกการจราจรจะติดขัดนิดหน่อย มีรถมาเดี๋ยวเราเว้นระยะให้เขาจอดรอ ให้เขามาก่อนนะครับ ขับรถใหญ่ก็ใจใหญ่นะครับ ใจกว้างนะครับ รถเบาก็ต้องเบาจอดให้รถหนักเข้ามาก่อนนะครับ ที่สวนก็สวนครับ ออกหน้านั่งสองพ่วงกับอีกหกล้อหนึ่งครับ ออกหน้าเรามา ข้างหลังก็มีสิบล้อเนาะ นั่นไง รถลาดน้ำกำลังมาแล้วครับ เมื่อกี้บอกว่าฝุ่นเยอะ แต่ยังดีนะครับที่ว่าไม่หมดพร้อมกันทุกท่านะครับ ยังมีอยู่สองท่าที่ว่า หมดสลับกันนะครับ เคยมีบางปีนะครับ ต้องไปเอาทรายกำแพงไปเอาทรายที่อื่นมานะครับ สวนกับรถน้ำพอดีแล้ว โอ้ ทางจะ หลุมเยอะนิดนึงนะครับ เขาก็เริ่มทำข้าวโพดแล้วครับแถวนี้ สองข้างทางแล้ว น่าจะได้นะกิโลหนึ่งเนี่ยครับถึงท่าทรายแล้วครับ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงถนนมันตัดแล้ว เรามองมันก็เห็นนะ วันนี้ลูกค้าสั่งสายหยาบเที่ยวหกล้อนะครับ เดี๋ยวมาเรามาเอาที่ท้ายเขาเลย ดีตรงที่ไม่มีกิโลเนาะเราขึ้นกิโลแล้วก็ปลอดภัยนะครับ เวลาวิ่งไปจะได้ไม่ต้องกลัว เจอ กิโลลอยอะไรก็ เราชั่งไปแล้วเรารู้ตัวอยู่ว่า เราไปมากน้อยนะครับ เดี๋ยวเรารอชั่งก่อนนะครับ ขยับตามกันไปเรื่อยๆนะครับ เราชั่งรถเสร็จแล้วเราก็ ไปรอคิวนะครับ ตัก เดี๋ยวเราเราไปรอต่อรถพ่วงสองคันนั้นนะครับ มีแต่สวยๆนะครับรถพ่วง กำลังตัก คันล้อ บีเนียมจีบทั้งล้อทั้งคันเลยนะครับเนาะ สีดำนะครับ ทรายก็จะสดๆเลยนะครับสูบขึ้นมาเลย ขึ้นไซโลขึ้นมาเลยนะครับ ตักใส่รถในน้ำเยิ้มเลยแล้วอะ วัยรุ่นน้ำย้อย อ่าคันแรกได้ไปแล้วนะครับ ต่อไปพ่วงนี้ เดี๋ยวเราต่อต่อพ่วงดำนี้นะครับ เดี๋ยวขยับตามไปครับ วันนี้รู้สึกรถเยอะเป็นพิเศษนะดูดิครับมาต่อท้ายกันอีกสองพ่วงแล้วครับ เดี๋ยวรอต่อพี่เขานะ ได้สายแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราไปชั่งนะครับ รถเยอะเลยนะครับ พี่เขารอเติมทรายอยู่นะครับนะ เพราะว่าขึ้นกิโลเนี่ย ต้องไปตักเติม รถตักมันมีตัวเดียวนะครับ อีกตัวหนึ่ง ลงไปไหนไม่รู้ พอดีกับรอให้น้ำหยดออกจากรถพอดีครับ ช่ำไปเลยครับ ช่ำๆเลยจ้า เดี๋ยวเขาจะเติมให้นะครับ วิ่งตามน้ำหนักเป๊ะนะครับ เดี๋ยวพี่เขาเติมให้ไม่ต้องกลัวครับ คนตักก็ฝีมือมากเลยนะครับ ค่อยๆขยะขยะขยะแบบ แบบ เป๊ะๆไปเลยครับ ชั่งทีละตัวนะครับ แม่ขึ้นแล้ว เอาทีนี้ขึ้น แม่ลูกนะครับ เติมให้ได้ หน้าลุงออกแล้วครับ เห็นรถเยอะลุงออกลงแล้วครับ อีกตัวนึง บางทีต้องเปลี่ยนกันพักนะครับ เพราะว่า ตอนกลางวันเขาไม่ได้หยุดนะครับ สลับกันหยุด เดี๋ยวลุงออกไปช่วยตักก็จะรถก็จะเบาหน่อยครับ ตอนนี้ แออัดนิดนึง มาแล้ว เขามาเอาไอ้ทรายถมไป ปูถนนโดยรถเลยเยอะเลยครับ มาดูคันนี้ต่อครับ ห้าสิบตันแล้วนะครับ แม่ลูกมันห้าสิบตันห้าร้อยโลนะครับ อ่าห้าสิบตันสี่ร้อยห้าสิบ สุดจริงครับ แกฝีมือจริงพี่คนนี้ครับ มันขับ ผมเคยเห็นแต่เขาใส่ล้อหน้านะครับที่ว่า ดุมจีบนะครับนี่ดูคันนี้นะพี่เขาใส่ทั้งคันเลยนะครับ ล้อหลังก็จีบนะครับโอ้โหโคตรหล่อ สวยมากครับ คันนี้ขึ้นแทนครับ ขยับตามกันไปครับ แม่ลูกสามเผา ห้าสิบห้าร้อย แม่ลูกสองคัน สี่สิบเจ็ดตันนะครับเนาะ หรือว่า ได้เท่ากันเลยวะ เดี๋ยวดูพี่เขาใส่ด้วยว่าจะใส่เท่าไหร่นะครับ ตัวแม่มันยี่สิบห้าอยู่แล้วครับเนาะ ยี่สิบสี่แปดร้อย พอลูกขึ้นไปแล้ว มันก็สี่สิบสี่แล้วเนาะ น่าน่าจะเป็นสี่สิบเจ็ดครับพี่เขาเอาไฟไปสี่สิบหกตันเก้าร้อยยี่สิบโล สุดจริงครับ ลงไปคุมผ้ามาครับเดี๋ยว ป่ะเดี๋ยวเราเอา ทรายไปส่งกันครับ ครับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ